นึกถึงหมูยอของดีภาคเหนือ คงต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า หมูยอรสชาติอร่อย สด สะอาด และถูกหลักอนามัย คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก หมูยอป้าปี หมูยอรสดีสีเมืองลำปางของเรานั่นเอง เริ่มต้นจากอุตสาหกรรมในครัวเรือนเล็กๆ ที่ผลิตและจำหน่ายเอง จนเริ่มมีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในจังหวัดลำปาง และจังหวัดใกล้เคียง ทางโรงงานได้พัฒนาและปรับปรุงกรรมวิธีการผลิตให้มีประสิทธิภาพ และในเรื่องของความสะอาด ด้วยการนำเข้าเครื่องจักรที่ทันสมัยจากต่างประเทศ มาใช้ในกรรมวิธีการผลิต เพื่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์สู่ผู้บริโภค โรงงานหมูยอป้าปี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์สาม หมู่ สิบสอง บ้านร้อง ตำบลชมพู อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ซึ่งผ่านการตรวจสอบโครงการยกระดับสถานที่ผลิตอาหาร ประเภทผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ จากกระทรวงสาธารณสุข และผ่านการตรวจประเมินสถานที่ผลิต ตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตอาหาร หรือ จี เอ็ม พี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากสำนักงานอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับจอยที่นี่เลยค่ะ กับโรงงานหมูยอป้าปีนะคะ ในส่วนของประวัติความเป็นมานั้นนะคะ เริ่มจากแรกๆเลยค่ะ ครอบครัวของป้าปีนะคะ รับนะคะของมาขายที่ตลาดเก้าเจ้า แต่ว่าเล็งเห็นเอ๊ะมีไอเดียเกิดปิ๊งขึ้นมานิดหน่อยว่า เราน่าจะทำหมูยอหรือว่าลูกชิ้นขายนะคะ กันเองจะทำให้แบบว่ามี ผลผลิตแล้วก็ชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เป็นจุดกำเนิดของหมูยอป้าปีนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือเครื่องบรรจุภัณฑ์ลูกชิ้นนะคะ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้นี่เองค่ะ เขามีการควบคุมโดยคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งนะคะจะทำให้ลูกชิ้นทุกถุงนะคะ มีน้ำหนักเท่ากันนั่นเองนะคะ
โรงงานหมูยอป้าปี๋ได้ให้ความสำคัญในด้านระบบการจัดการและความสะอาดเป็นอย่างมาก พนักงานทุกคนต้องรักษาความสะอาดและปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจในสินค้า ด้วยมาตรฐานการผลิตและระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ปัจจุบันโรงงานหมูยอป้าปี๋เป็นสถานที่ศึกษาดูงานของผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ หน่วยงานของรัฐ และสถานศึกษา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาการทำงานในสถานประกอบการจริง ปัจจุบันทางโรงงานหมูยอป้าปี๋มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการต่อผู้บริโภค เช่น หมูยอทรงเครื่อง ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ แหนมหมู แหนมหมูตุ้มจิ๋ว แหนมซี่โครง หมูส้ม หมูหยอง กุนเชียง ผลิตภัณฑ์อาหารทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย จากวัตถุดิบที่คัดสรรผ่านการปรุงรสด้วยรสชาติเฉพาะ เข้าสู่กระบวนการผลิต อันพิถีพิถัน สดใหม่ทุกวัน ความอร่อยสำหรับทุกเมนู ไม่ว่าจะยำ ลวก จิ้ม ทอด นึ่ง ให้คุณได้เต็มรสชาติ เหมาะสมกับทุกงานเลี้ยง ทุกเทศกาลแหนมหมูป้าปี๋ รสชาติและสูตรดั้งเดิม ตำรับป้าปี๋ แหนมหมูรสดี ส่วนผสมกลมกล่อม กับแกล้มถูกปาก หรือจะเป็นของฝากก็ถูกใจ คงคุณค่าอาหารพื้นเมืองทุกครั้งที่ลิ้มลอง ลูกชิ้นป้าปี๋ ผลิตจากเนื้อวัวและเนื้อหมูชั้นดี สด สะอาด ถูกหลักอนามัย อร่อย เพิ่มรสชาติ สำหรับทุกสูตรก๋วยเตี๋ยวปิ้ง ทอด ลวก จิ้ม ทุกรูปแบบการประกอบอาหารในทุกมื้อพิเศษของคุณ ด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมา ทำให้ผลิตภัณฑ์อาหารป้าปี๋ มียอดการจำหน่ายที่สูง และมีการขยายฐานผู้บริโภคไปสู่หลายจังหวัด ทำให้เรามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์อาหารป้าปี๋จะเป็นส่วนหนึ่งในใจท่าน หมูยอป้าปี๋ หมูยอรสดีสีเมืองลำปาง สด สะอาด อร่อย ถูกหลักอนามัย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ ด้วยเครื่องจักรอันทันสมัย นำเข้าจากต่างประเทศ ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การรับประทานอาหารในครอบครัวท่าน เปี่ยมด้วยความสุขและความอร่อย ขอบคุณทุกท่านที่ไว้ใจ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารป้าปี๋ของเราเสมอมา เราขอสัญญาว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารของเราให้ดียิ่งขึ้นตลอดไป ผลิตภัณฑ์อาหารป้าปี๋ หลากหลายความอร่อย คู่ครัวคุณ